หลายท่านที่เคยติดตามการประชุมสภาประชุมวุฒิสภาประชุมรัฐสภาเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันจะเข้าไปต่อแถวเป็นวาระการประชุมในสภาได้บ้าง อันที่หนึ่งครับกระทู้ครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า question กระทู้คือสมาชิกตั้งกระทู้ถามให้รัฐมนตรีมาตอบ อันที่สองครับเราเรียกกันว่าญัตติครับหรือในภาษาอังกฤษเรียกกันว่า motion ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี ญัตติขอเปิดอภิปรายเรียกรัฐมนตรีมาตอบโดยไม่มีการลงมติ ญัตติเสนอแก้รัฐธรรมนูญ อันที่สามครับเราเรียกว่าเป็นวาระการประชุมที่ว่าด้วยการเสนอชื่อบุคคลไปดำรงตำแหน่งครับนายกรัฐมนตรีโดยปกติแล้วเขาใช้สภาผู้แทนราษฎร แต่ในช่วงห้าปีแรกใช้สองเจ็ดสองเขาบอกว่าให้ประชุมร่วมกันสองสภาเสนอชื่อให้ความเห็นชอบพวกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลปกครองไอ้พวกนี้ให้วุฒิสภาทำเสนอชื่อบุคคลมาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเสนอชื่อรัชทายาทอันนี้ให้ใช้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาทำหรือเสนอชื่อให้ความเห็นชอบผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อันนี้ก็ให้รัฐสภาทำอันที่สี่ครับก็คือเสนอรายงานครับบรรดาองค์กรนั้นองค์กรนี้ถ้าแต่ละปีแล้วควรจะต้องเอารายงานงบการเงินเอารายงานประจำปีเสนอเข้าสู่สภาเพื่อให้สภาได้พิจารณาอภิปรายแล้วก็ให้เหตุผลต่างๆแล้วก็รับทราบรายงานฉบับนั้นยืนยันชัดเจนนะครับในทางกฎหมายรัฐธรรมนูญและในทางกฎหมายรัฐสภาไปเปิดตำรากี่เล่มต่อกี่เล่มเชิญเปิดได้หมดเลยการเสนอชื่อบุคคลให้สภาให้ความเห็นชอบว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราไม่ถือว่าเป็นญัตติครับการเสนอชื่อคนไปดำรงตำแหน่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเขียนอยู่ในไหนครับมันจะเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญครับในบททั่วไปก็คือมาตราหนึ่งห้าเก้าและในบทเฉพาะกาลคือสองเจ็ดสอง หนึ่งห้าเก้าคือให้สสเขาดูกันพอมาสองเจ็ดสองก็เอาเป็นเฉพาะกาลห้าปีแรกให้สองสภามานั่งโหวตกันนะฮะเขาเขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจน มันไม่ใช่เรื่องของญัตติเท่านั้นยังไม่พอครับในข้อบังคับการประชุมรัฐสภาเนี่ยมันมีหมวดที่เขียนล้อมาจากมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยนั่นก็คือหมวดว่าด้วยการเสนอชื่อบุคคลดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันอยู่ในหมวดที่เก้าครับมีข้อหนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้าแยกออกจากส่วนที่สองว่าด้วยการเสนอญัตติมันไม่ได้อยู่ในหมวดที่ว่าด้วยญัตติครับมันแยกอยู่ไปต่างหากชัดเจนครับคุณจะเอาข้อบังคับข้อสี่สิบเอ็ดมาหักล้างกับรัฐธรรมนูญไม่ได้ในข้อบังคับเขาก็แยกหมวดชัดเจนหมวดที่ว่าด้วยการเสนอนายกเขาอยู่อีกหมวดหนึ่งหมวดเก้าหมวดที่ว่าด้วยญัตติอยู่อีกส่วนหนึ่งในข้อสี่สิบเอ็ดถ้าเราตีความว่าการเสนอชื่อคนไปดำรงตำแหน่งต่างๆเนี่ยเป็นญัตติแล้วต่อมาเท่ากับว่าต้องอยู่ภายใต้ข้อสี่สิบเอ็ดนั่นก็คือเสนอซ้ำไม่ได้เสนอซ้ำไม่ได้ มันจะเกิดผลประหลาดขึ้นโดยทันทีครับ สมมุติว่าวันนี้เลือกตั้งเสร็จมาครับ ปรากฏว่ามีพรรคก้าวไกลพรรคเดียวที่ได้คะแนนถล่มทลายสามร้อยกว่าเสียง ในขณะที่พรรคอื่นๆได้สสไม่ถึงยี่สิบห้าคนทำให้การเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีได้แค่เพียงแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลเท่านั้น ปรากฏว่าสวบล็อกไม่ให้ผ่าน หมายความว่าเสนอชื่อเดิมซ้ำอีกไม่ได้ใช่ไหม ให้เปลี่ยนชื่อก็ไม่มีไง เพราะว่าชื่ออื่นแต่ละพรรคเขาได้ไม่ถึงยี่สิบห้าเสนอไม่ได้ ประเทศนี้ก็ไม่ต้องเลือกนายกเหรอครับ จนกว่าจะถึงประชุมสมัยหน้าก็คืออีกสี่เดือนถัดไป ดังนั้นตีความให้การเสนอชื่อนายกเป็นญัตติเนี่ย มันจะทำให้เกิดถึงทางตันเกิดผลประหลาด อย่าเล่นการเมืองกันจนเอาข้อบังคับมาทำลายหลักหมด อย่าเล่นการเมืองโดยการตีความกันแบบพิสดารจนทำให้บ้านเมืองมันถึงทางตัน จนทำให้ระบบมันพัง ท่านไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ มีความเห็นนักวิชาการกฎหมายรัฐธรรมนูญจำนวนมาก ให้ความเห็นสอดคล้องต้องกันทั้งหมด ว่าการเสนอชื่อบุคคลดำรงตำแหน่งนายกไม่ใช่ญัตติ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์บวรศักดิ์อุวรรณโณผู้เคยมีบทบาทการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ รองนายกรัฐมนตรีฮะวิษณุเครืองาม ท่านก็พูดในการให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่าเสนอไปกี่ครั้งก็ได้ ท่านศาสตราจารย์ธงทองจันทรางศุครับ หนึ่งในนักกฎหมายรัฐธรรมนูญ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัย นิติจุฬาเหมือนกัน นี่ก็ให้ความเห็นชัดเจน ท่านอัยการธนกฤษท่านก็เขียนเป็นบทความเอาไว้เผยแพร่อยู่ในสื่อมวลชน ลองไปอ่านได้ และยังมีอาจารย์นิติศาสตร์รุ่นใหม่ๆในมหาวิทยาลัยในคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกหลายท่านนักกฎหมายระดับตั้งแต่รุ่นใหญ่ยันรุ่นเล็กเนี่ยเห็นตรงกันหมด